สิ่งที่สำคัญก่อนการเลือกซื้อที่นอนอย่างที่2นะคะก็คือท่านอนค่ะท่านอนหลักๆของเราก็จะมีอยู่ 3 ท่านะคะก็คือนอนหงายนอนตะแคงนอนคว่ำค่ะซึ่งทางเราเนี่ยกำหนดสเกลออกมาอยู่ 1 สเกลเรียกว่าสเกลขนนกโดยที่สเกลขนนกเนี่ยก็จะมีความนุ่มความแข็งแตกต่างกันไปเริ่มจากสเกลที่ 1 ก็จะมีความแข็งมากที่สุดจนไปถึงสเกลที่ 5 ก็จะมีความนุ่มที่สุดค่ะท่าที่ 1 ก็คือท่านอนหงายค่ะท่านี้ส่วนที่รับน้ำหนักมากที่สุดก็คือหลังส่วนล่างซึ่งท่านี้เราควรจะเลือกที่นอนที่มีความแน่นสมดุลโดยสมมุติของเราก็คือขนนกอยู่ที่ระดับที่ 3 ไม่นุ่มเกินไปไม่แข็งจนเกินไปค่ะท่าที่ 2 ก็คือท่านอนตะแคงโดยท่านี้เนี่ยสิ่งที่รับน้ำหนักมากที่สุดก็คือไหล่แล้วก็สะโพกโดยเราจะเลือกสเกลอยู่ที่ระดับ 4 ถึงระดับ 5 ก็คือนุ่มถึงนุ่มที่สุดค่ะท่าสุดท้ายก็คือนอนคว่ำท่านี้สิ่งที่รับน้ำหนักมากที่สุดก็คือหน้าท้องของเราสเกลขนนกที่แนะนำก็จะอยู่ที่ระดับ 1 ถึงระดับ 2 คือมีความแข็งนั่นเองแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยในท่านอนนี้ก็คือควรจะทำให้หลังของเราเนี่ยเรียบไปกับที่นอนมากที่สุดโดยมีทริคพิเศษมาฝากกันก็คือควรเลือกหมอนที่มีความแฟลตหรือความแบนเพื่อที่จะทำให้หลังของเราเรียบตรงไปกับที่นอนค่ะ